วันแรกของการเดินในเมืองโฮจิมินห์สิ่งแรกก็คือต้อง alert นิดนึงเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันจะเฉี่ยว อย่างที่สองความกังวลก็คือจะสั่งอาหารอย่างไร อ่านไม่ออกเลย แต่ดูจากคนที่นั่งกินเอาว่าเขากินอะไร
รู้สึกเหมือนอยู่แถวเยาวราช
เยาวราชแค่ town เฉยๆไง อันนี้คือ city เลยนะ
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้กำลังยืนงงว่าเราจะข้ามถนนยังไง จะต้องไปซอยนั้น
ไม่ไม่มีสัญญาณไฟ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มีสะพานไอ้ทางม้าลายไม่มีความหมายสำหรับที่นี่เพราะว่าไม่มีคนข้าม
เราจะใส่ขึ้นมาบนฟุตบาทด้วย แต่กลิ่นน่ะ มันไม่ได้มีกลิ่นควันเยอะเท่าที่คิดนะ เราจะข้ามตอนไหน เราจะข้ามได้ยังไง ข้ามตอนไหนดี เราไปเลยไหม เอ
แต่เขาเขาขับไม่เร็วนะ
๊ โอ้มอเตอร์ไซค์เต็มมากอ่ะ เขาว่าเรียกแก๊ปยังจะคุ้มกว่าขับมอเตอร์ไซค์นะ ชามใหญ่มาก โอ้
เดี๋ยว
นี่มันเส้นเส้นแบบเวียดนามเลยนี่ ของที่มาเลเซียก็มีรู้ป่ะแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเส้นเขาจะสั้นๆกว่า แล้วเขาให้ผักมาเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ ที่นี่เขาเน้นผักเนาะ แสดงว่าสุขภาพดี
แกงก็อร่อยอยู่แล้วนะ
แต่ที่งงว่าเขาให้ผักมาเยอะขนาดนี้แล้วเรากินไม่หมดเขาจะว่าอะไรไหม
คงไม่ว่าอะไร
ตั้งแต่อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตแล้วก็กัวลาลัมเปอร์นี่ไม่ค่อยได้กินผักเลยเชื่อไหม
อืม
คือกินอ่ะ แต่ว่าน้อยกินทีละน้อยอ่ะ
ไม่ได้ทำกับข้าวกินน่ะก็จะไม่ค่อยได้ซื้อผักเท่าไหร่เพราะว่ามักจะซื้อตามข้างทางมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าที่นี่ให้เยอะจังเลยอ่ะ อยากรู้ว่าอันนี้อะไรใช่ลูกชิ้นกุ้งไหม
อืมอืมเหมือนทอดมันเอามาต้ม
ทอดมันต้ม อืม เออ อร่อยนะ อืม อร่อยมากเลย โอ้ มันเหมือนจะเผ็ดนะ แต่มันไม่มีความเผ็ดนะ มันมีความมัน
อันนี้เราต้องปรับจูนรสชาตินิดนึงเพราะว่าตอนอยู่มาเรียแกงมันมีแต่รสจัดรสเข้มใช่ไหมอันนี้ปรับมาเป็น
ๆเอออันนี้แบบออกแนวจืดๆ เค็มๆ นะ
จืดๆกลมกล่อมเค็มๆอะไรเงี้ยอันนั้นจะเราเผ็ดๆมีเค็มๆบ้าง
แต่จี้ชอบนะ อร่อยดี คอนเซปต์จี้ต้องร้อนๆกับ
อืม
ร้อนๆน้ำๆแต่จี้หาโจ๊กอยู่
เส้นก็อร่อยใช่
อืม อันนี้เนื้อปะเนี่ย เนื้อวัว เขากินเนื้อวัวกันไหม
อืม
เหนียวเหนียวหนุบหนุบ
เออใช่
เหมือนเนื้อวัวเนาะ
มันจะเคี้ยวง่าย
นี่นี่ไงมีพริกด้วย
อ้าว
นี่เขามีพริก เขามีพริก โหพริกเผ็ดมากเลยอะ พริกเผ็ดนะ เดี๋ยวกินผักก่อน
อ๋อกลายเป็นต้มยำไปเลยอะ
อืมนี่ใส่มะนาวกลายเป็นต้มยำเลยอ่ะ
เวลาคนอื่นที่มาเวียดนามสั่งอาหารกันยังไง
อุ้ย
หรือว่าจิ้มจิ้มเอาเหมือนกัน
เขาอีกเลย กลายเป็นต้มยำได้ไงอ่ะ
ต้มยำเลย
เหรอเหมือนต้มยำเลยไหม
ได้ความเผ็ดจากพริกเมื่อกี้แล้วก็ความเปรี้ยวจากมะนาวเพิ่ม
ใส่พริกกับมะนาว โอ้โห อืมโอ้ อร่อย
อืม
เมื่อกี้สั่งยังไง เออเอออาอาเสร็จปุ๊บแล้วก็ถามว่าเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้เอาไหมเออเอาเออเอาไหมหมดละ
จิ้ม จิ้มเอาอย่างเดียว ภาษาที่จำเป็นก็คือ verb to จิ้มของแบบนี้ต่อให้พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะก็ไร้ประโยชน์เพราะว่าเขาพูดไม่ได้
ใส่พริกกับมะนาวปุ๊บอร่อยเลยอ่ะจริงๆมันอร่อยอยู่แล้วนะ ทำไมผักมันเยอะจริงเขากินผักกันอย่างนี้จริงๆหรอ
<laughs> ผักอะไร
ต้องใส่ในนี้หรือเปล่า ถ้าเรากินเหลือเขาจะไม่ให้คนอื่นไหม
ติด
อุ้ยแต่เยอะนะเนี่ย
อืม
เท่าไหร่
โอเค thank you
thank you กำมัน
กำมือเออเออ
เขาถามว่าเอาอันนี้ไหมเอาแล้วก็เปิดไอ้นี่มาบอกเอาไหมเอาแต่อันนี้มันเป็นเครื่องในไม่ได้กินอันนี้อะไรก็ไม่รู้ถึงกำมัน
ก็คือรวมแล้วประมาณร้อยบาทอ่ะ
รวมน้ำด้วยเนาะที่นี่เขาไม่เรียกเป็นแสนแสนแล้วนะเรียกเป็นแบบสมมุติว่าสองแสนก็เรียกสองร้อย two hundred คือตัดศูนย์ไปสามตัวไปเลยอ่ะมีร้านขายอาหารแบบ ตึกเว้นตึกเลยอ่ะตรงนั้นก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี สงสัยไม่ต้องทำกับข้าวเลยว่ะ แต่จะเดินลำบากนิดนึง เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวไปสองชามแล้วก็โค้กกระป๋องหนึ่งรวมทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยบาท มอเตอร์ไซค์ไปทุกที่ทางเดินไม่ค่อยมี แต่ไม่ค่อยมีคนเดินด้วยแหละเนอะทริปนี้เราจะโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวไหมเราตามยายเขาไปไหม เฮ้ยเฮ้ยเราตามยายเว้ย นี่คือเป็นวิธีการเล่นสล็อตอย่างหนึ่ง อะไรก็เอาสักอันหนึ่งอะ
สี่สิบ เอ้ยยก เลย
Gia hô Việt Quốc.
อ๋อโอเค
อะไรโยเกิร์ตเหรอ
เออ
โยเกิร์ต เหรอ
ของอัน
เอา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 
อ่าโอเค
Rồi.
ออฟจะเลือกแทนที่แพงที่สุด วัน วัน
Một ly hả em? Em qua ăn hả? Hay ngồi đây?
ฮะ
ให้นั่งให้นั่ง
นั่งนั่งก่อน
Em ngồi đây là làm đi qua ăn rồi chị bưng qua cho em.
<laughs> อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
Em đi phải không?
เอ้ยโอเค
Rồi rồi rồi. Rồi sao?
ใส่ใส่แก้วใส่แก้ว
เนี่ยนะชี้เอาเออนี่
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
Rồi rồi chị biết rồi, ngồi đi em.
เดี๋ยวจะ
จอจอก่อนเราจะดูเขาทำไงขอดู
Rồi rồi.
ดูเขาแอบทำอยู่ตรงนั้นอุ้ยน่ารักอ่ะ ออฟจะสั่งอันที่มันแพงที่สุดเสมอ ดูซิว่าจะได้อะไร สี่หมื่นอ๋อมีมะนาวด้วยออฟ อ๋อไม่ใช่มะนาวเป็นส้มจี๊ดเหมือนที่มาเลเซียเลย
บอกให้คนอื่นสั่งแล้วเอาเป็นหันไปหันมา
เราต้องหันกลับไปทำข้างหลัง <laughs> นั่งยองๆ ใส่น้ำร้อน ใส่ส้มจี๊ด ใส่นมข้นหวาน จะออกมาเป็นอะไรอ่ะ บลูเบอร์รี่เหรอ อ๋อ จีรู้แล้วแหละ ใส่โยเกิร์ตด้วย ใส่โยเกิร์ตทั้งถ้วยเลย ใส่โยเกิร์ต ใส่นมข้นหวาน ใส่ส้มจี๊ด แล้วก็ใส่น้ำร้อน จากนั้นก็ใส่บลูเบอร์รี่ มีการคนทำให้เกิดการแยกชั้น สั่งสี่หมื่นให้แบงค์แสนอ่ะ
ไม่มีแบงค์ย่อย
กำมัน
กำมือ
กำมันซัดเหนียว
โยเกิร์ตฟันเฮ้ยไม่ฟัน
โยเกิร์ตคน
อืม ข้นมาก
เหรอ
โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่เป็นน้ำน้ำ
ก็บลูเบอร์รี่ไง ใส่บลูเบอร์รี่
เออ
โอ้ อืม เป็นรสชาติที่แปลกมาก มีความเป็นโยเกิร์ตโด่งแบบสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บลูเบอร์รี่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีความเปรี้ยวแบบจี๊ดๆขึ้นมานิดนึง แล้วก็หวานหวานอะไรอย่างเงี้ย หวานมาก
สี่หมื่นดองอ่ะประมาณห้าสิบกว่าบาทเออแล้วจุ๊บหมูไปว่า
จุ๊มหมู
<laughs> เมื่อวานมีใครคนพูดอยู่จุ๊บหมู
ภาษาเวียดนามเป็นภาษาที่ทำให้เราขำได้ตลอดเวลา
เมื่อกี้ได้ยินอะไรจัดโง่มึงตาย มีมึงตายด้วย
มีควายสี่
มีควายด้วย
ควายเอง ควายอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยรถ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 
เออทั้งควายทั้ง ทั้งมึงตายทั้งจุ๊บหมู
ที่นี่นะร้านขายยาเยอะมาก เยอะจนผิดสังเกตอะแล้วก็ใหญ่มากด้วย แสดงว่าเขาไม่ค่อยไปโรงพยาบาลกันใช่ไหม เข้าร้านขายยาอย่างเดียว ร้านค้าเต็มถนนไปหมดเลยเนาะ เหมือนเราอยู่เยาวราชอะ แต่ว่าเป็นเยาวราชที่เป็น city นะ ไม่ใช่ town อะ อยากกินอันนี้จังเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซื้อทุกอย่างไม่ได้นะ
เอาว่าเราต้องหาถุงว่าเขาแขวนไปไหนแล้วก็ชี้เอาอะชี้ถุงถุง
เออเออใช่ใช่ ต้องท่องเอาไว้เราจะซื้อทุกอย่างไม่ได้ ระหว่างทางเดินนี่นะ มีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลยอะ เขามีทุกอย่างเลยเนาะ ขนมปังกินกับหมูสับ ผลไม้ก็เยอะ นี่ขายหมูหน้าบ้านเลย เออ เขาขาขายได้ทุกที่เลยเนาะ ทำไมที่นี่เขาแต่งตัว บางทีใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ แล้วก็ใส่กางเกงขายาวรัดๆ มันร้อนนะ จีว่ามันร้อนมากด้วย อันนี้เหมือนหนมถ้วยเลยอ่ะออฟ ทางข้ามอยู่ทางนั้น เฮ้ย ไปเร็ว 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 เราจะชักช้าไม่ได้นะที่เนี่ย โอ้ มีทางเดินริมคลองด้วย เออ มีล่องเรือด้วยนี่ไง ไม่ค่อยมีคนเดินเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่มี ไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนเดินนะ ไม่มีคนเดินเลย ขนาดยายแก่ๆยังขี่มอเตอร์ไซค์เลย อ๋อเขามาตกปลาตรงนี้มีปลาด้วยเหรอ เฮ้ย จับมือกันไว้เราไปด้วยกัน นี่แหละนี่แหละข้างหลังนี่แหละ เต็มตัวระวังไป แค่เดินออกมาข้างนอกก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ One two and this one เอ่อ this one this one yes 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 yeah okay
How much?
eighty-six เข้าโคออปมา วิธีดูราคาในเวียดนามแบบง่ายๆคร่าวๆ อย่างตัวนี้หนึ่งศูนย์ห้าใช่ไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็คือหนึ่งแสนห้าพันไม่ต้องไปสนใจไอ้ศูนย์ตัวหลังเลย สนใจแค่สามตัวแรก
เขาก็แทบจะทำเป็นจุดให้อยู่แล้ว
เออถ้าเป็นจุดแบบเธอไม่ต้องสนใจ สมมุติว่าหนึ่งร้อยห้าใช่ไหม เราก็เอาไปหารครึ่ง หารครึ่งก็โดยประมาณก็คือห้าสิบบาทใช่ป่ะ ก็เอาไอ้ตัวเลขเนี้ยหนึ่งร้อยห้าบวกห้าสิบก็เป็นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาท สมมุติอันนี้อันนี้ อันนี้ร้อยห้าสิบใช่ไหมเราก็เอาร้อยห้าสิบหารครึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทใช่ป่ะ ก็เอาอันเนี้ยร้อยห้าสิบบวกเจ็ดสิบห้าก็เป็นสองร้อยยี่สิบห้า
หรือคูณหนึ่งจุดห้าก็เป็นสองร้อยยี่สิบห้า
คูณหนึ่งจุดห้ามันฟังยากไงถ้าเอาเอามาหารสองแล้วเอาไปบวกอีกทีหนึ่งมันจะง่าย
อ่า
ครีมอาบน้ำครีมทาตัว จะใช้บัตรได้ไหม
อืม อ๋อ
No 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 member อ๋อ เครื่องนี้ใช้ได้ฮะ ใช้ได้
อะไร
ก็ มัน
Thank you.
สี่แปดหนึ่งก็ประมาณเอาสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดอ่ะ หารสองก็คือสองร้อยสี่สิบเอาสองร้อยสี่สิบบวกกับสี่ร้อยแปดสิบได้เท่าไหร่
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เขามีขายทุเรียนในซูเปอร์ด้วยกลิ่นตลบอบอวนมากเลยอ่ะแพ็คหนึ่งร้อยหกสิบก็หารสองใช่ไหมแปดสิบบวกร้อยหกสิบสองร้อยสี่สิบมั้ง มีขายกับข้าวเป็นอย่างๆด้วยนะ เนี่ยดูดิมีขายกับข้าวเป็นอย่างๆแบบนี้ด้วย เหมือนเกี๊ยว แล้วเขาก็มีน้ำอยู่ข้างล่างด้วยนะหืมกอรอจีเลย
ต่อร้อย
อย่างนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่หารสองก็คือสิบสองก็คือเอายี่สิบสี่บวกสิบสองมีใส่โยเกิร์ตด้วยนะออฟไม่ใส่นมหรือใส่โยเกิร์ตไม่รู้อ่ะ
ต่อสามสิบหกบาท
อุ้ยอุ้ยโทษโทษขอโทษ
นะไม่จะรู้เรื่องมั้ย
<laughs> ไปเหยียบเท้า อันเนี้ยเอาปั่นๆเนี่ย
ชินโต
เขาบอกชินโต
เป็นคำคำเดียวที่อ๊อฟจะจำได้
ชินโต รู้จักอยู่อย่างเดียวมะม่วง
mango ชินโต
mango เนี่ยชินโต ชินโต นี่โอ้มะม่วงลูกใหญ่นะออฟน่ะเนี่ยมะม่วงลูกใหญ่มากเลยอ่ะโอโอเคเนี่ยเนาะ เอามะม่วงใส่นม อันนี้มีมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยนะ ไม่รู้น้ำปลาหวานหรือเปล่าอ่ะ มันน่าจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวแน่นอน แต่ว่าเนี้ยอันนี้ไม่รู้อะไร This is fruit fruit This is sweet
Không không, vú sữa.
fruit
Vú sữa.
กินได้เลยเนาะ
À,
เอามาอันนึงได้ไหม ขอซื้อลูกเดียวเขาจะว่าอะไรไหม Can I have one?
เออ
Can I have one? Just one. กินที่บ้านดิ กินที่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นให้เลยเหรอ เออ
อ๋อ
ไม่ได้ให้ชิมใช่ไหมโอ้อร่อย แต่จืดๆเนาะ เหมือนละมุด ผสมลูกไหน How much?
à, twenty.
จืด
À, yeah, no, no.
No.
Three.
Oh, thank you. I can buy I can buy.
À, cái này twenty.
อันนี้แค่ไปหยิบหยิบเขาว่าจะซื้อหน่อย เขาหั่นให้กินฟรีเลยว่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไหนเราเอาลองชิมดิ ซันโต เอ้ย ชินโต ชินโต
อืม
mango ชินโต
อร่อย มันไม่ได้หวานจี๊ดอ่ะ จริงๆมีโลโก้อยู่
โอ้ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ
น้ำแข็ง
อร่อยกว่ามะม่วงปั่นทั่วไป เพราะว่าเขาใส่นมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไอ้กล่องกล่องเนี้ย ไอ้กล่องกล่องเนี้ยไม่รู้เขาใส่อะไร เป็นนม อร่อยมากเลยอะเอ้เมื่อกี้จีก็ถ่ายอยู่นะว่าเขาใส่อะไร เขาก็ใส่แค่นมกับน้ำแข็ง แล้วก็มะม่วงแค่นี้เอง แล้วเขาใส่น้ำอะไรก็ไม่รู้อะน้ำเชื่อมมั้ง
เออสามสิบเจ็ดบาท
สามสิบบาท สามสิบเจ็ดบาทโอเคกำมืนกำมืน
ก็ไม่กึ่งเหมือนพูดคำหยาบ
กำมืน